สวัสดีครับเพื่อนๆแม่เดี๋ยวนี้นะครับ โลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะอยู่เมืองไทยก็สามารถที่จะสั่งของจากอเมริกาได้นะครับ นี่ครับผมมาแล้ว สั่งของไปประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ ส่งจากอเมริกาผ่านผ่านทางเครื่องบินนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเมืองไทยแล้ว ไม่ต้องบอกนะว่าราคาเท่าไหร่นะ <laughs> ค่าส่งแม่งโคตรโหดเลยเอาโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวมาแกะดูกันว่าเป็นอุปกรณ์อะไรนะครับ ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งครับ ก็บุบบุบบี้บี้นะ เปิดออกมาก็กลับหัวนะครับ ก็จริงๆผมสั่งมาหลายมาประมาณสามอย่างนะ แต่สิ่งที่ผมสั่งมาก็คืออะไรรู้ไหมเน่โอ้โห กล่องตกปลา size big เลย Plano เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ส่วนของข้างในตรงนี้ไม่มีอะไรนะ เกี่ยวกับอุปกรณ์แคมปิ้งทั่วไปนะครับ นะ แบบนี้นะอืมโอเค อันนี้เราไม่ดูนะ เพราะไม่เกี่ยวอะไรกัน ก็นี่เลยครับ นะ กล่องตกปลา Plano อู้ size big มากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมตั้งตัวที่เป็นอ่าขาตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่งจะตั้งกล้องไอ้ตั้งไอ้นั่นไม่ได้ ตั้งเขาเรียกว่าตั้งขาตั้งกล้องไม่ได้เพราะว่าไม่มี เอาเป็นว่ายี่ห้ออะไร Plano นะใช่ไหมมันอ่านอย่างนี้ป่ะ Plano เมืองไทยไม่รู้มีขายหรือเปล่านะ นี่ก็จะเป็นสกรีนติดกล่องสีเขียว สีเขียวครีม สวยงามมากนะ ไม่รู้เมืองไทยมีขายหรือเปล่านะ ผมพยายามหาแล้วมันไม่มี ก็เลยจัดจากนอก อ่ะโอเค เปิดฝา ฝั่งทางด้านนี้จะเปิดอย่างนี้นะ โอ้ ตัวนี้เป็นเหมือนเป็นทองเหลืองนะ อย่างดีน่าจะกันกันน้ำกันสนิม เอ้ยโดนน้ำแล้วไม่เป็นสนิม เปิดสองข้างซ้ายขวา พอเปิดเสร็จปุ๊บก็ยกออกนะ นี่เปิดออกมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวหาตำแหน่งวางกันแป๊บหนึ่งกล่องมันใหญ่ ปีกออกมานี่ไงนะ เปิดปีกออกมาซ้ายขวา ตรงนี้เป็นที่วางแก้วนะ ขวดน้ำวางแก้วเผื่อบางทีไปตกปลานะครับ เปิดออกมาอย่างนี้ปุ๊บ ยกออกมาเป็นชั้น โอ้โหแม่งเอ้ย ซ้ายขวา แป๊บหนึ่งอึ๊บ โอ้โห เป็นไง ใส่ของได้จุใจเลยนะ ผมก็จะเอามาเปลี่ยนใช้กับอะไร ผมจะไปเปลี่ยนใช้กับกล่องเก่า เพราะว่ากล่องเก่ามันใส่อุปกรณ์ มันแน่นไปหมดแล้วนะ ก็เลยกะว่าเปลี่ยนกล่องใหม่ให้ใหญ่ขึ้น มันก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้นะ นี่เห็นไหมเอามาไว้เป็นขั้นนะครับ เพราะลืมบอกไปแม่ข้อดีของมันก็คืออะไรรู้ป่ะ ยัง made in Usa ด้วยเว้ย โอ้โหแม่งดีมาก เพราะเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่มันจะ made in China กันหมดแล้วนะ แต่ตัวนี้ made in Usa นะครับ Plano สุดยอดเลยนะ ตัวนี้ก็เอามาไว้ใส่ตัวนี้ ขั้นช่องอะไรพวกนี้ตรงนี้นะ กั้นซ้ายกั้นขวานะครับ กั้นอย่างเงี้ยนะ เออแต่นี่ไม่รู้จะได้ใช้เปล่าเดี๋ยวเก็บไว้ในกล่องนะครับอ่ะโอเค ถือว่าไซส์แบบจัมโบ้เลย ใส่อุปกรณ์ได้แบบจุใจนะเหยื่อปลอมตะกร้อ ลูกหมุนนะ อะไรต่างๆประมาณนี้นะใส่ได้หมดนะครับนะ โอเคจะเป็นประมาณนี้ครับ สำหรับตัวที่เป็นกล่องตกปลา เดี๋ยวนี้ก็อย่างที่ผมผมบอกแล้วนะอ่ะล็อกก่อน ปึ๊บเออซ้าย ล็อกขวาแม่มีตรงนี้ไว้ใส่นี่ด้วยไว้กุญแจ แล้วก็หิ้วโอ้โหแม่งใหญ่ แต่มันเหมือนมันจะหนาแต่มันไม่หนาเว้ยนะ ยกแล้วมันยังมีอาการหยุ่นหยุ่นอยู่บ้างนะครับนะ เนี่ยยังมีอาการหยุ่นหยุ่นอยู่บ้าง นะอ๋อนี่โอเคอย่างนี้ถูกต้องแล้วเมื่อกี้ใส่ผิด โอเค สวยงามตามท้องเรื่องครับ Plano Made in Usa แจ๋วโคตร ไปแล้วครับสวัสดีครับ